ช่อง YouTube เด็กหงส์กระชวนชมครับ วันนี้พามาดูงาน handmade ครับ แถวหลักห้าครับ บ้านผมก็อยู่หลักห้าครับดำเนินสะดวกครับ นี่มาเจอในเฟซครับสวยมาก ก็เลยมาถ่ายให้ดูเลยครับ เนี่ยครับ เจ้าของครับ พี่ครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับพี่ตัวนี้ทำกี่เดือนครับเนี่ย
ก็ใช้เวลาสองเดือนครับ
อืมเก่งมากเลยครับ
ยาก
มีตัวเล็กๆด้วยเนี่ย
ยัง ก็มีครับเราทำส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายตัวเล็กหน่อย
ส่งแถวตลาดน้
อ๋อส่งตลาดน้ำอ่ะอันนี้ตัวเล็กนะครับ นี่ครับ
ำมีรถ
อืม สวยงามมาก
ส่วนใหญ่จะไปส่งที่ตลาดน้ำหมดไม่ค่อยมีไว้
อ๋อตลาดน้ำหลักห้าไอ้ดำเนินนี่ดิ
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยไม่ค่อยเหลืออะไร
อืม ของผมมีช่อง YouTube ไงทำช่อง YouTube ไว้
ครับ
ได้ประมาณสองปีแล้วมั้ง ผมเล่นชวนชมอยู่ ทีนี้ไปที่ไหนเจออะไรสวยๆ ผมก็จะถ่ายลง YouTube หน่อย ขออนุญาตพี่ถ่ายลง YouTube หน่อยนะครับ
ได้ได้เลยครับ
ก็คนหลักห้าเหมือนกันครับ
เพราะมัน
ใครถูกใจก็
เราทำไม้ถ่าย
ติดต่อมาก็
ทำไม้ถ่ายรูปอยู่แล้ว
ของพี่เบอร์โทรอะไรครับเนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์หกสามห้าเจ็ดสามครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแบรนด์ครับ
ชื่อแบรนด์นะครับ
นี่ชื่อตามนี้เลยครับเนี่ย ชื่อแบรนด์
นี่ครับ เจ้าของครับชื่อแบรนด์ครับโหสวยงามมาก นี่มีสแตนเลสด้วยไหมมี
ก็มีผสมอยู่ด้วยพวกเกาะพวกนี้เป็นสแตนเลส
อืมสแตนเลส
เพราะมันจะได้ไม่สนิมไม่กินเป็นพวกนี้แหละไอ้เตาแก๊สพวกเตาแก๊สเก่าๆ
อืม handmade จริงๆ
ผมยังใช้สายยางเก่าๆมาใส่เลยเพราะว่าเอาอะไรมันก็ไม่เข้าแล้วน่าจะเป็นสายยางอ่ะดีดีสุดอ่ะนี่มันอยู่ในร่มมันอยู่กลางแจ้งมันจะสวยกว่านี้
อืม พูดถึงไปตั้งแล้วก็มีไฟส่งด้วยนะ
ครับ
ให้ไฟดีๆ โหแจ่มมาก
ในรูปมันยังมองดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะ
อืม
ต้องมองดูตัวจริงแล้วมันเห็นเต็มตัวมันมันคนละอย่าง
งามมาก สง่ามาก
มันถอดได้หมดนะเนี่ยถอดสามท่อนเลยอันเนี้ย
อืม
ถอดได้สามท่อนเลยอะ
อืม
เพราะเราจะได้เคลื่อนย้ายง่าย
ถอดได้ก็ดี เวลานะมันเดินทางง่ายหน่อย
ๆใช่แล้วไอ้นี่ก็ถอดได้เพราะแขนก็ถอดได้หัวถอดได้
อืม อืม
ถอดได้หมด
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยทรงเขาเนี่ย
เราส่งทีแรกตกลงเอาไว้สามหมื่นห้าเราก็เลยเอาแค่นั้นแหละเพราะว่า
อืม สามหมื่นห้า
ทีแรกทำแค่ดำเฉย
ไม่ได้ ไม่ได้ว่านะครับสามหมื่นห้านี่ไม่ใช่ว่าแพงนะ
ๆถูก เพราะทีแรกผมบอกเขาว่าเคลือบเงาอ่ะห้าหมื่นแต่เราตกลงทำ
นี่ อืม
ดำเงาเฉยๆอันนี้เขาเอาเงามันก็เลยเป็นอย่างนี้ก็เลยขี้เกียจไป
อืม
บวกราคาแล้วก็
เนี่ยของของคนไทยครับ ราคาก็ไม่แพง ถ้าเป็นเมืองนอกนะครับ เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นแสนแล้วครับเนี่ย
เป็นแผลแน่นอน
เออ ใครถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมเจออะไรสวยๆที่ไหน ผมจะถ่ายวิดีโอให้ชมกันนะครับ ขอกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ